ก็สวัสดีกันด้วยนะครับทุกคนวันนี้เราก็จะมาอยู่ช่อง Black Hole Channel นะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำคลิป เกี่ยวกับรหัสที่ผมเพิ่งได้มานะครับ ที่ผมเป็นรหัสรองของผมนะครับ เป็นรหัสแชงคูด เวล 80 นะครับ นี่ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ส่วนเหรียญทั้งหมด ใน ID ก็จะมีประมาณนี้ครับ มีไม่เยอะนะครับ มีค่อนข้างน้อย ก็จะมี แชงเวล 80 แล้วก็ ไอ้นี่ก็ตัวฟรีนะครับลูฟี่มารินฟอร์ด เวล 100 ก็อย่าไปคิดมากครับตัวฟรี ก็จะมีหนวดขาวร่างหนุ่มแล้วก็ไคโด เวล 60 แล้วก็ เอเนลร่างสายฟ้า มีซันจิ แล้วก็มีตัวประมาณนี้เลยนะครับ ก็ดูในรูปเลยครับ ก็มีเท่านี้แหละครับ ก็ ผมก็จะปั้นไอนี้เป็น ID รองนะครับ ก็ อนาคตข้างหน้าจะ ฟูแค่ไหนก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับทุกคน ก็คลิปก็มีประมาณนี้เท่านี้นะครับทุกคนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับ ก็อัพบูท2กันเลยนะครับทุกคน ไปเก็บกว่าจะได้มาตั้งนาน นี่ แชงคูดเวล 80ก็คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ